สบายดีพี่น้องมันนี่ผ้าเด็กหนอยมาเหล่นนามคือเกล้าหนามงามๆผ้าไปงางรับแดดรับลมแน่ คลิปนี้มากกระลูกกับหลานคือเกาพาเล็กหน่อยมาเที่ยวคือเกาล่ะจอยส์ what h a p p e n e ล่มมากวนล่มสูล่มหันดากมาเบิ้ลเปียก ข้ากันล่องเล่นน้ำเด็กน้อยอบรรยากาศลมลืนดีเยเด็กน้อยมันบม่อยากไปทะเลกับมามาลิมแม่น้ำมานะข้ามาเล่นน้ำแกงร้านนั่นน่ะนี่มนน มันสิมมหาแบบแนวกินสงสัยมหาแนวกินเนี่ยนะหาป่ามันจอบไดนะ้นั่นน่ะ l i t เ l e fish a little baby มี <my> เป็ด มีเฟสตัวหนึงกับนกเ็นมอมันถาจับปลา Abby, Abby, ิ แม่กับไปเที่ยวต่อไปจนคำแล้วเที่ยเที่ยววัดมือแล้วมือนี้ปิด <Yeah. S 1> วิดีโอสำเนียลละพี่น้องขอบคุณหลายๆ